ท่านผู้ชม ที่เคารพที่ท่านติดตามช่องผม TikTok หรือ Facebook กัญญารัศมุทร นี่คือเลข ที่ผมซื้องวดนี้ประมาณหกสิบใบ ท่านดูว่าเป็นจริงหรือไม่จริง
จากคนหา ก็ต้องกลายเป็นคน อื่น มองเคยยืนน่าจะมี คนแทนที่ สุดแล้วหักปิดความฝัน แต่มือนี้ ขอบคุณที่
นี่คือบ้านเกิด
สร้างความเจ็บไว้ให้จำ
ของผม นี่คือแม่อายุแปด
เขา
เก้าสิบ
กัน
เก้าสิบห้าปี
ใจ ของอาย หูอยู่ความเสี่ยงสูง
พระเพลิงตราคือ
เสียใจ หูอยู่นับแต่นี้ อดทนทำใจ ปล่อยอายไป
นี่คือบ้านผม เกิดที่นี่จนโต บ้านใหญ่โตสองชั้น บ้านใหญ่โตสองชั้นเสารวมทั้งครอบครัวแล้วก็ประมาณ หกห้าสามสิบกว่าต้นสองชั้น ก็ นี่คือบ้านอยู่จริงผมอยู่แสนสุขสบายแต่ผมอยากอยู่กรุงเทพเพราะชีวิตชอบกรุงเทพมาก แต่ไม่รู้จะกลับไปอยู่มาอยู่บ้านเมื่อไหร่เราคอยดูก่อน นี่คือแม่อายุเก้าสิบห้าปี วันนี้ฝันว่า ได้มาบ้านแล้วก็บาททำบุญตักบาตร มาซื้อกับข้าวให้แม่ ถุงยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทนี่แหละ ในฝันเมื่อคืนวันที่ แปดกันยายน สองห้าหกหก บ้านที่แสนสุขสบายอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีต้นไม้ล้อมรอบ กลางวันนอนนี่สบายกลางคืนนอนยุงแทบไม่กัด นี่คือ หน้าบ้านของพวกผมที่อยู่กัน ที่ดินรวมทั้งหมดประมาณเกือบยี่สิบกว่าไร่ ที่ดินประมาณยี่สิบกว่าไร่พากันปลูกกันอยู่คนละลกละลก วันนี้ ผมซื้อลอตเตอรี่ ชุด เจ็ดเจ็ด หกห้า สี่หก สี่เจ็ด ประมาณชุดละสิบกว่าใบ หกสี่สี่หกเน้นสี่หกหกสี่ อย่างละ สิบใบ เลขที่ไปเอามาจากศาล ตะเซเยมีผมได้เลขมาหกหก ห้าสี่ ห้าห้าสี่ กับหกหก เก้าสามศูนย์ กับหนึ่งแปดบ้านเลขที่ของศาลตะเซ ตะจันเยมีพอดีเลยตรงกันเป๊ะ ตามหลังวันนี้ผมจะต้องไปซื้อชุดสามสิบล้านให้ได้ เลขห้าห้าสี่ กับเจ็ดหกสี่ชุดละห้าใบสามสิบล้านเนี่ยต้องไปซื้อที่ปทุมธานีหรือกรุงเทพให้ได้ เพราะว่าที่นี่ไม่มีชุดสามสิบล้านมีแต่ชุดสองใบ ไปไทยทำที่ตะเซวันนี้วันที่ แปดกันยาเป็นวันพระ เดี๋ยวผมจะถ่ายออกช่อง YouTube ให้ท่านดูว่าผมซื้อเลขอะไรจริงไหม ถ่ายทำที่บ้านผมจริงๆ ได้ลงกลับมาบ้านที่สุรินทร์ เพื่อมาขอเลข จากศาลตาเซยายตาจันยายมีจริงๆได้ร้องเพลงให้ ท่านฟังว่าผมอธิษฐานว่าจะร้องเพลง แม่ยอดยายีก็ได้ร้องออกช่องไปแล้วก็ ให้เลขเด็ด ตรงกันกับ น้องนโมเทวดากับอาจารย์ป้อม ใกล้เคียงกันคนละแต้ม นี่คือเรื่องจริง
สวัสดี